สุดเซอร์ไพรส์ แสนดี ลูกชายชัชชาติ ถ่ายภาพคู่คุณแม่ หลังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กรณีเข้าดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่ามีทรัพย์สิน สี่สิบสอง ล้านบาท ไม่มีหนี้สิน แต่เป็นที่กระแสฮือฮา ทำเอาหลายคนงงไปตามๆกัน หลังจากที่นายชัชชาติได้ระบุสถานภาพหย่ากับคู่สมรสมาครบ ห้า ปีแล้ว โดยระบุวันหย่าไว้เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งคนในแวดวงสังคมการเมืองสังเกตเห็นว่า นายชัชชาติออกงานสังคมโดยปราศจากภรรยาเคียงคู่ ตั้งแต่สมัยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม โดยเฉพาะในงานรับปริญญาของลูกชาย นายแสนปิติสิทธิพันธ์ หรือน้องแสนดี ซึ่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา ไร้วี่แววภาพครอบครัว มีเพียงภาพนายชัชชาติ ถ่ายคู่กับลูกชายคนเดียว ไม่ปรากฏภาพของภรรยา แต่แท้จริงแล้วมีภาพครอบครัวสามคน พ่อแม่ลูก ที่ไม่ได้ออกสื่อ ล่าสุด แสนดีแสนปิติสิทธิพันธ์ ได้ถ่ายรูปกับคุณแม่ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆ แต่ไม่ชอบเป็นข่าว หลายคนให้ความรู้เพิ่มเติมว่าที่หย่ากัน เพราะเหตุผลทางการเมือง แต่ยังคงเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ก็คงต้องรอให้ท่านชัชชาติไขข้อข้องใจเรื่องครอบครัวจากปากท่านเอง สำหรับนางปิยดาสิทธิพันธ์ นามสกุลเดิมคืออัศวฤทธิภูมิ พนักงานการบินไทย ซึ่งทั้งคู่พบกันตอนเรียนจบที่ต่างประเทศ ซึ่งในขณะนั้น นางปิยดายังทำหน้าที่เป็นแอร์โฮสเตสอยู่ นางปิยดาต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นนางปรมินทิยาสิทธิพันธ์ ผู้มีชื่อในฐานะเจ้าของบ้านในสหรัฐอเมริกา ราคาประเมินจากฐานภาษี หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าสิบแปด ล้านบาท ขณะที่ราคาในท้องตลาดอยู่ที่ สองจุดสอง เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดสิบสอง ล้านบาท และมีการโอนให้เป็นชื่อนายแสนปิติ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนการเลือกตั้งผู้ว่ากทม สิบแปด วัน ซึ่งบุคคลใกล้ชิดให้ข้อมูลว่า ภรรยานายชัชชาติ ใช้ชีวิตอยู่กับลูกในสหรัฐอเมริกา จนกระทั่งล่าสุด นายชัชชาติแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรกับกรรมการปปช.ว่าหย่าเมื่อห้าปีที่แล้ว ทำให้บัญชีทรัพย์สินของชัชชาติล่าสุด จากเคยมีรวมกับภรรยากว่า หนึ่งร้อยหก ล้านบาท เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหลือเพียง สี่สิบสอง ล้านบาท แต่หากนับของชัชชาติคนเดียวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีมากกว่า เจ็ดสิบสาม ล้านบาท ปัจจุบันถือว่าลดลง สามสิบเอ็ด ล้านบาท ชัชชาติยังเคยกล่าวถึงภรรยาไว้ว่า ตอนเด็กๆก็ไม่ค่อยได้สนใจสาวๆเท่าไหร่ เพราะเป็นคนตั้งใจเรียน ส่วนเรื่องสเปคก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะยังเป็นวัยรุ่น เมื่อมีคนเคยถามถึงความรักของชัชชาติ เขาตอบว่า ความรักครั้งแรกจำไม่ได้แล้ว นานมากๆ อย่าพูดถึงเลย ส่วนนิยามความรัก สำหรับผมเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกัน และผูกพันกัน ไม่เฉพาะคู่รักหรอก ผมว่าความรู้สึกดีๆ ก็มีให้กันทุกคน ชัชชาติยังตอบอีกว่า รักภรรยา เพราะผมรักตรงที่เขาเป็นคนเรียบร้อย เรียบง่าย และเขาก็รักเรามาก คอยดูแลเราและลูกอย่างดีมากๆ